ครับสำหรับจุดนี้นะฮะที่เขาเรียกกันว่า กำแพงยักษ์นะครับ ตามประวัตินะฮะ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะว่า สร้างในสมัยไหนยุคไหนนะครับ ตามคำพูดของชาวบ้านนะครับก็บอกว่า เป็นยักษ์ เป็นผู้สร้างนะครับ คือเป็น มนุษย์ยักษ์นะฮะ ที่เขาเรียกว่าอะไรตัวสูง8 ศอกอะครับ นี่นะ ถ้าดูในแผนที่หรือหนังสือท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนนะครับ นี่นะ ก็ ผมขี่รถผ่านมานะครับก็จะ มีหลายๆจุดนะครับ ที่ ยังพอให้เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ จะมีมาระยะตลอดเลยนะครับยาวเลยนะครับ จุดนู้นนะฮะจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับเขาบอกว่าที่ตามประวัติก็บอกว่าปั๊มน้ำมันนี้นะฮะมาสร้างนะครับ มาสร้างทับที่ของกำแพงนะครับแล้วก็ คืออยู่ไม่ได้นะครับ ก็คงจะมีอาถรรพ์อะไรสักอย่างนะครับ ตรงข้ามตรงนู้นนะฮะก็เป็นวัดนะครับ ถนนหลักเส้นนี้นะฮะเป็นเส้นที่ออกมาจาก เวียงจันทร์ได้นะครับ ออกจากเวียงจันทร์แล้วก็ มาท่าแขกนะครับ นี่นะฮะ เส้นนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะฝนก็เริ่มจะตกนะครับ นี่นะฮะเป็นบรรยากาศที่ จุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของท่าแขกนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะเป็นป่าอยู่นะครับ แล้วก็ คงจะเป็นที่เที่ยวไม่เป็นทางการมั้งครับนี่นะฮะ นี่ฮะเป็นบรรยากาศที่กำแพงยักษ์นะครับ แบบนี้นะผมจะเห็นหลายๆจุดเลยนะครับที่ผมขี่รถผ่านมานะครับ ก็ด้านล่างตรงนี้นะก็จะทำเป็นสนามฟุตบอลนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะยาวไปเลยนะครับ ยาวเข้าไปข้างในนู่นนะครับนี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะยาวออกไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ดูนะยาวออกไปนู่นเลยนะฮะ ที่ผมขี่รถผ่านมานะครับก็จะเป็นบางจุดนะครับ ที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับก็นี่นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ลักษณะเหมือนกับเกิดขึ้นเองนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะก็เป็นกำแพงยักษ์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ ในแถบของท่าแขกนะครับ นี่นะก็ คงจะมีรายละเอียด ก็เท่าที่เห็นนี่นะครับ ก็ไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับ เริ่มพังไปตามกาลเวลานะครับ ที่ผมเคยได้ยินมานะครับถ้า เป็นช่วงกลางคืนนี่นะจะ ไม่มีใครอยากเข้ามานะครับ ก็ไม่ทราบเพราะเหตุใดนะครับ นี่นะก็ คงจะประมาณนี้นะครับ กำแพงยักษ์ในเขตของท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ ก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะมองเห็นที่ขี่รถผ่านมานะครับจะมองเห็นนะครับ นี่นะเป็นส่วนต่อที่ ผมไปให้ชมเมื่อกี้นะครับ จุดนี้นะก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ ใหญ่โตแล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่นะ ก็ลักษณะนะก็จะเป็นก้อนหินนะครับ นี่นะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่โตพอสมควรเลยนะฮะจุดนี้นะครับ